หลังจากที่เราฝึกซ้อมกันมาแล้วในข้อ 6 นะครับ ข้อ 7 เป็นอีกข้อที่ผมเชื่อว่าสำคัญมากๆเลยนะครับ อาจจะพอๆกับการฝึกซ้อมก็คือความไม่ย่อท้อจริงมันเกี่ยวเนื่องกัน ความไม่ย่อท้อเนี่ยมันคืออะไรครับ บางทีเราซ้อมบางทีเราทำอะไรไปแล้วมันล้มเหลวเนี่ย เราอาจจะอยากจะเลิกใช่ไหมครับ แต่คุณสมบัติข้อ 7 เนี่ยจะทำให้เราสู้ต่อไปเรื่อยๆ เหมือนที่ผมเคยพูดบ่อยๆครับว่าโลกมนุษย์เราเนี่ยไม่มีคำว่าล้มเหลวนะครับ มีแต่คนที่ล้มเลิกไปก่อน หลายๆอย่างนะครับ หรือแม้กระทั่งผมเองเนี่ย มันก็มีช่วงที่ ลำบากลำบากนะครับ แทบจะไม่เหลืออะไรแล้วนะครับ แต่รู้สึกว่าอย่างเดียวที่ทำให้เรายังยืนหยัดและสู้ต่อไปได้คือความไม่ย่อท้อนั่นเองจนสุดท้ายเนี่ยก็สามารถทำงานหลายอย่างให้มันสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับ ขอให้คิดอย่างหนึ่งนะครับว่า ชีวิตหรือความสำเร็จเรามันก็เหมือนเกมนะครับ เกมเนี่ยมันมีหลาย stage ถูกไหมครับ อย่างเล่นมาผมเล่นมาริโอเนี่ยมี8 stage ใช่ไหมครับ มี World 1 2 3 4 5 6 7 8 เป็นไงครับ ศัตรูด่านแรกๆ ง่ายไม่ง่ายครับ ศัตรูด่านแรกๆมันง่ายใช่ไหมครับ มันก็เหมือนอุปสรรคอะไรแรก ๆ ที่เราเจอเวลาเริ่มทำอะไรสักอย่าง มันก็ง่าย ๆ ข้ามไปได้เรื่อยๆ แต่พอเริ่มนานไปนานไปเนี่ยบอสด่านต่างๆ มาศัตรูด่านต่างๆ เขาวงกตด่านต่างๆ ก็เริ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ถูกไหมครับ เพราะนั้นตอนนี้เนี่ยถ้าเราเจออุปสรรคที่มันแบบ ยากๆมากๆเนี่ย ขอให้เรารู้ว่าเรากำลังอยู่ในเลเวลที่มันมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะนั้นศัตรูตัวสุดท้ายนะครับ อย่างมาริโอคือตัวเจ้ามังกรคุปะเนี่ยนะครับ กว่าจะผ่านไปได้มันก็ยากที่สุดแล้วถูกไหมครับ เพราะนั้นถ้าเจออุปสรรคที่เรารู้สึกเหมือนแทบจะเอาชีวิตไม่รอดเนี่ย ขอให้กัดฟันสู้อีกนิดนึงนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าถ้าพ้นตรงนั้นไปได้เราก็จะเคลียร์เกมได้ แล้วก็จะประสบความสำเร็จทุกอย่างได้นั่นเอง นั่นก็คือเรื่องของความไม่ย่อท้อนะครับ อย่างโคคาโคล่าเนี่ย วันแรกที่ขายได้ก็ขายได้แค่ 9 แก้วเท่านั้นเองนะครับ แต่ปัจจุบันเป็นไงครับ คนกินกันวันละขวด 2 ขวดเลยนะครับ เป็นหลายล้านคนทั่วโลกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงเริ่มต้นมันก็จะลำบากลำบากเสมอแหละครับ แต่ค่อยๆก้าวไปนะครับ หรืออย่าง FedEx เดือนแรกที่ FedEx เนี่ยนะครับ ส่งสินค้าเนี่ยส่งได้แค่ประมาณ 16 ชิ้นเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ 9 ชิ้นเนี่ยพนักงานส่งกันเอง แต่ FedEx เนี่ยมีเรื่องความไม่ย่อท้อมากยิ่งขึ้นก็คือเจ้าของ FedEx เนี่ยครับ ตอนเขาเรียนอยู่ที่ Harvard เนี่ยเขาก็ทำเรื่องโมเดลธุรกิจ FedEx เนี่ยการส่งพัสดุภัณฑ์รวดเร็วทั่วโลกนะครับ ทันใจเนี่ยส่งให้อาจารย์นะครับ เป็นไงครับ อาจารย์ด่านะครับเพราะบอกว่ามันไม่มีทางเป็นจริงได้นะครับ ก็เลยให้เกรด C ลบนะครับ แต่เขาก็ไม่ย่อท้อถูกไหมครับเขาเชื่อมั่นนะครับเขามีความหลงใหลว่าสิ่งเขาเป็นไปได้ เขามาเริ่มลงมือทำเขามีเป้าหมายชัดเจน เขาเตรียมพร้อมเขาฝึกซ้อมทำไปเรื่อยๆ และก็ไม่ย่อท้อจนสุดท้าย FedEx เนี่ยเป็นไงครับ ก็เติบโตมีพัสดุส่งวันละเป็น หลายพันหลายหมื่นหลายแสนชิ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าย่อท้อครับ แล้วก็จำคำผมไว้เสมอเลยว่า ถ้าอุปสรรคที่เราเจอยิ่งใหญ่มากขึ้นเท่าไหร่เนี่ยแสดงว่าความสำเร็จที่จะตามมาหลังจากที่เราผ่านมันไปได้เนี่ย มันจะยิ่งใหญ่พอกันเสมอนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย สู้ๆนะครับ พอความไม่ย่อท้อเสร็จแล้วนะครับ ข้อ 8 คืออะไรครับ ความกล้าหาญ ความกล้าหาญเนี่ยมันคืออะไรครับ คล้ายๆกับเราได้แสดงออกหรือเราได้แสดงความสามารถของเรานะครับ ณจุดที่ อาจจะไม่มีใครกล้าเขาบอกว่าขอให้กล้าหาญและเชื่อมั่น นะครับ เสมอโดยเฉพาะเวลาที่ทุกคนขาดความเชื่อมั่น นะครับน่าจะเกิดผลดีมันจะทำให้เกิดผู้นำและจะทำให้เราเนี่ยโดดเด่นขึ้นมาแล้วพอเรากล้าที่จะยืนออกมาแถวหน้าคนอื่นเนี่ยมันจะทำให้เป็นไรครับเรารู้สึกว่าเรามีความรับผิดชอบมีอะไรค้ำคออยู่เยอะมันจะทำให้เรา ต้องลุยต่อครับและจะทำให้เราเนี่ยทำอะไรได้ดีขึ้น คนคนหนึ่งที่ทุกคนอาจจะรู้จักแล้วนะครับก็คือคุณป้าซูซานบอยเนี่ยนะครับที่ปัจจุบันก็ดังมากนะครับเป็นนักร้องในรายการ Britain Got Talent เนี่ยนะครับซูซานบอยเนี่ยเป็นนักร้องที่ดีก็จริงนะครับแต่ว่าเขาไม่เคยกล้าที่จะแสดงความสามารถเขาเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเขาก็เหมือนเขาบอกว่าเขาดูมีปมด้อยตั้งแต่เด็กเพื่อนๆแกล้งหรืออะไรเขาไม่ได้เชื่อมั่นในตัวเองเลยแต่มีบุคคลคนนึงเนี่ยนะครับที่ให้ความเชื่อมั่นเขามาตลอดนั่นก็คือแม่ของเขานะครับคุณแม่ของซูซานพยายามผลักดันให้ซูซานเนี่ยไปประกวดตามงานต่างๆนะครับแม้กระทั่ง Britain Got Talent เนี่ยคุณแม่ก็บอกให้ซูซานเนี่ยออกไปประกวดเถอะนะครับแต่ซูซานก็ไม่กล้านะครับจนกระทั่งคุณแม่เนี่ยได้มาเสียชีวิตลง นะครับ ซูซานก็เลยบอกว่าเอาวะ ก็คงไม่เหลืออะไรแล้วนะครับเพราะฉะนั้นชีวิตนี้เนี่ยก็ขอลองไปประกวดรายการนี้สักทีนะครับ Britain Got Talent เพราะเป็นรายการที่แม่เนี่ย ผลักดันให้เขาไปประกวดมากที่สุดนะครับและซูซานก็เลยลงประกวดเมื่อ ตอนต้นปีที่ผ่านมานะครับเมษานะครับแล้วก็เป็นไงครับโด่งดังทั่วโลกปัจจุบันก็เซ็นสัญญากับคุณไซมอนเรียบร้อยแล้วนะครับสัญญา1ล้านปอนด์เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย บางครั้งเรามีความสามารถแต่เราไม่กล้าที่จะแสดงออกเราไม่กล้าที่จะออกไปยืนแถวหน้าไม่กล้าที่จะ ทำให้ตัวเองเนี่ย อะไรครับ มีภาวะความเป็นผู้นำและความรับผิดชอบมากขึ้นได้เนี่ยความสามารถนั้นมันก็จะย่ำอยู่กับที่นะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่ มีอะไรเกิดขึ้นนะครับพยายามเป็นคนที่กล้าหาญกล้ารับผิดชอบกล้าที่จะมายืนแถวหน้านะครับอย่างหนึ่งที่ผมมองว่าเป็นเหตุผลที่อเมริกาเนี่ย พัฒนาประเทศได้ดีนะครับเพราะว่าคนในประเทศเขาเนี่ยค่อนข้างกล้า คิดกล้าทำนะครับกล้าที่จะออกมาสู้ชีวิตด้วยตัวเองกล้าที่จะถามอาจารย์ กล้าที่จะลุยในทุกๆเรื่องนะครับและเขาเชื่อว่าไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้นั่นเองเขาเลยกล้าเพราะฉะนั้นอยากให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยกล้าหาญเข้าไว้นะครับแล้วก็ ความกล้าหาญมันจะได้รับการทดสอบเมื่ออะไรครับเมื่อเราล้มเหลวด้วยว่าเราพร้อมที่จะสู้ต่อไปแค่ไหนนะครับบางคนเนี่ยล้มเหลวสักพักเดียวก็อะไรครับ ล้มและก็เลิกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นกล้าหาญเข้าไว้นะครับ ถัดจากข้อ9หารนะครับมาข้อ9ก็คือความใฝ่รู้ความใฝ่รู้เนี่ยเป็นคุณสมบัติที่ดีนะครับที่ทุกคนพึงมีนะครับเพราะว่าถ้าเราคิดว่าเรารู้แล้วทั้งหมดเนี่ยเราจะไม่เกิดการพัฒนาตนเองเลยนะครับเขาบอกว่าความรู้ที่เราได้หลังจากที่เราคิดว่าเรารู้ทั้งหมดแล้วเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญมากนะครับแล้วก็ที่เขาบอกว่า การ ที่เรารู้เยอะขึ้นเรื่อยๆมันทำให้เราจริงๆแล้วเรารู้ว่าเรารู้น้อยมากเลยนะครับอย่างโลกนี้มีเรื่องอะไรอีกมากมายนะครับที่ผมสนใจแล้วก็รู้สึกตัวว่าไม่รู้อะไรเลยก็พยายามค้นคว้าหาแล้วก็ อ่านหนังสือเพิ่มเติมเรื่อยๆปฏิบัติอะไรเพิ่มเติมเรื่อยๆนะครับเขาบอกว่าอย่าหยุดรู้นะครับเพราะหยุดเมื่อไหร่โลกมันก็ล้ำหน้าเราไปเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย หลักง่ายๆนะครับพยายามอ่านหนังสือใหม่ๆทุกวันนะครับพยายาม เขาบอกเกิเท่นะครับนักปรัชญาชาวเยอรมันเขาบอกว่าอย่าปล่อยให้วันหนึ่งผ่านไปโดยที่ไม่ได้ชื่นชมศิลปะชั้นเลิศนะครับไม่ได้ฟังบทกวีดีๆไม่ได้ฟังเพลงที่แสนไพเราะและไม่ได้อ่านหนังสือที่ดีนะครับเพราะนั้นอย่าให้วันหนึ่งคุณสูญเปล่านะครับตื่นเช้ามาเนี่ยอาจจะสละเวลาประมาณวันละ30นาทีนะครับอ่านหนังสือเล่มหนึ่งค่อยๆอ่านไปเรื่อยๆตอนเย็นอีก30นาทีนะครับอ่านไปนะครับหรือลองทำอะไรใหม่ๆบ้างอย่าให้บางครั้งเนี่ยชีวิตอย่าให้มันไปด้านใดด้านหนึ่งเขาต้อง balance นะครับอย่าจมกับงานมากเกินไปนะครับงานเนี่ยเราอยู่กับมันวันละ8ชั่วโมงอยู่แล้วนะครับเพราะนั้นเวลางานก็ทำงานให้เต็มที่หลังจากเวลางานเนี่ยเราก็อาจจะเรียนรู้ในด้านอื่นเพิ่มเติมบ้างเพื่อให้สมองได้พัฒนาในทุกๆส่วนนั่นเองนะครับแล้วก็ความใฝ่รู้เนี่ยมันจะกระตุ้นคุณสมบัติที่ดีอย่างหนึ่งนะครับนั่นก็คืออะไรครับ ความคิดสร้างสรรค์เพราะเวลาเราใฝ่รู้เนี่ยเราจะศึกษาเรื่องนู้นเรื่องนี้ไปเรื่อยๆแล้วเราก็จะคิดนู่นคิดนี่คิดนู่นคิดนี่ยิ่งเราเห็นอะไรที่มันแปลกๆใหม่ๆมากขึ้นเนี่ยมันจะกระตุ้นต่อมอยากรู้และจะทำให้เราคิดต่อเนื่องนะครับแต่ในขณะที่ถ้าเราไม่ได้ศึกษาอะไรเลยเรา ใช้ชีวิตอยู่กับสิ่งที่เรารู้แล้วตลอดเนี่ยเป็นไงครับไอเดียไม่เกิดความคิดสร้างสรรค์ไม่เกิดนะครับเพราะนั้นลองติดตามข่าวสารลองอ่าน magazine ลองทำอะไรแปลกๆหรือว่าที่เขาบอกครับพยายามไปเที่ยวในที่ที่ไม่เคยไปอย่างน้อยปีละหนหรือ2หนเนี่ยจะทำให้ความใฝ่รู้ของเราเนี่ยมากขึ้นเพราะอยากรู้ไอ้นู่นนี่ทำอะไรไปพิพิธภัณฑ์เงี้ยเป็นต้นนะครับพยายามใฝ่รู้เยอะๆนะครับหลังจากใฝ่รู้เสร็จนะครับมาข้อ10นะครับข้อ10คืออะไรครับข้อ10คืออุปนิสัยที่ดีงามนะครับอันนี้พูดได้ง่ายๆคำเดียวเลยนะครับคือถ้าสมมติเพื่อนๆมีความเก่งเพื่อนๆมีความหลงใหลลงมือทำมีเป้าหมายทุกอย่างฝึกซ้อมนะครับแต่ว่าถ้า เพื่อนๆเป็นคนไม่ดีเนี่ยนะครับ สิ่งเหล่านั้นเนี่ยจะย้อนกลับมาทำลายชีวิตของเพื่อนๆเองนะครับ เช่นเราใช้ความเก่งของเราในทางอะไรครับ ฉ้อโกงนะครับหรือใช้ความเฉลียวฉลาดของเราเนี่ยในทางที่ ทำร้ายผู้อื่น นะครับ หรือว่าไปฆ่าคนเนี้ยเป็นต้นนะครับเช่นอย่างหนึ่งที่เขาบอกว่าคืออุปนิสัยที่ดีงามมันช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยประสบความสำเร็จในระยะยาวไม่ใช่สั้นๆนะครับเหมือนอย่างช่วงนี้ครับช่วงวิกฤตเศรษฐกิจนะครับในทุกๆครั้งที่ผ่านมาของโลกมนุษย์เนี่ยเวลาคนล้มละลายคนตกงานคนอะไรเงี้ยมันก็จะคิดได้2แบบครับบางคนเนี่ยไปเป็นโจร หรือทำอะไรที่ไม่ซื่อสัตย์เลยกับอีกคนเนี่ย พยายามรับผิดชอบหนี้นะครับใช้ความคิดสร้างสรรค์ว่าจะใช้หนี้ยังไงจะทำธุรกิจใหม่ยังไงนะครับแล้วเป็นไงครับผ่านมาอีก 5-6 ปีหรือ10 ปีเนี่ยคนนึงติดคุกนะครับอีกคนกลายเป็นมหาเศรษฐี มันเกิดขึ้นจากอุปนิสัยที่ดีงามนั่นเองที่จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยประสบความสำเร็จในระดับไหนนั่นเองนะครับเพราะนั้น มีหิริโอตตัปปะเข้าไว้นะครับ คือความละอายและเกรงกลัวต่อบาปทำในสิ่งที่ดีคิดดีพูดดีทำดีนะครับ แล้วเพื่อนๆก็จะเหมือนมีภูมิคุ้มกันนะครับ แล้วก็การที่เราทำดีเนี่ยมันทำให้เราเชื่อในสิ่งที่เราทำด้วยอย่างเช่น ถ้าเราทำสิ่งไม่ดีเช่นยักยอกทรัพย์หรือโกงหรืออะไรเงี้ยครับเป็นไงครับ เรามันมีแต่ความหวั่นไหวในจิตใจไม่มีความสุขหรอกนะครับ เพราะฉะนั้นทำดีเข้าไว้นะครับ